ครับผม สวัสดีทักทายครับ ทักทายพี่น้องนะครับเนาะ ป้องปายทุกผู้สู่คนครับ เหรียญนะครับ จุฬาลงกรณ์นะฮะ สยามมินทร์ สองเหรียญครับ ท่านผู้ชม สองเหรียญนะครับ หลังช้างสามเศียรนะครับ ทั้งสองเหรียญเลยนะ อันนี้ก็เป็นสยามรัฐนะครับ สยามรัฐ รศ. 127 นะฮะ เหรียญ 1 บาท นี่ก็บ่าวกรนะครับ ได้มีโอกาสนะครับเนาะ ได้มาเลี่ยมกันน้ำครับ ได้ชื่นชมครับ เหรียญนี่ก็หายากแล้วเด้อพี่น้องเนาะ เป็นเหรียญที่หายากนะครับ เป็นเหรียญที่หายากแล้วนะ ก็สวยงามครับ สำหรับเหรียญนี่ สวยงามมากเลยครับ ได้เลี่ยมนะ แต่ไม่ได้ครอบครอง แต่ก็ภูมิใจนะครับ สำหรับงานเลี่ยมพระเนาะ ก็คือได้มีโอกาสได้จับเหรียญเก่าๆนะ หรือว่างานเก่าๆที่เราหาบ่ค่อยได้ บ่ค่อยเจอแล้วนะครับพี่น้อง ก็คือประมาณนี้แหละ สำหรับเหรียญ เป็นอะไรที่โชคดีนะ สำหรับบ่าวกรก็ได้ครับ ถือว่าเป็นช่างเลี่ยมพระนะ ลูกชาวไร่ชาวนา เฮ็ดงานอยู่บ้านเจ้าของครับ หลังจากเลี่ยมพระแล้ว เฮาก็ทำงานทำสวนทำไร่ตามฤดูกาลปกติล่ะพี่น้อง พี่น้องว่าจั่งใดครับ เหรียญนี่สวยงามบ่ สวยงามจั่งใดนะครับ ก็ค่อยๆรับชมวิดีโอบ่าวกรไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอขอบคุญขอบคุณครับ สำหรับการติดตามรับชมนะ หลายๆท่านนะฮะ หลายๆคนครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เป็นกำลังแรงใจให้บ่าวกรนำนะฮะ นี่ครับ ถ่ายทำก็ถ่ายทำส่องไปทางทุ่งนานะฮะ นี่ครับผม อย่าลืมนะฮะ คิดฮอดคิดถึง อยากจะเลี่ยมพระกันน้ำ อยากจะถักเชือก ถักสายสร้อยห้อยพระ ก็ติดต่อสอบถามบ่าวกรแชนแนลได้นะครับเนาะ วงเล็บบ้านสวนเลี่ยมพระเชือกถักครับผม ฝากติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวกรก็สิขออำลาพาจากพี่น้องไปได้พอส่ำนี้ล่ะครับผม ขอบคุณครับที่รับชมวิดีโอนี้ครับผม